Prepare accordingly before starting the investigation.
หน่อย
Nothing to report, but it looks like whoever was here left in a hurry.
โอเคไฟอยู่ ใต้ดินฝั่งซ้าย
ทำไมเบียร์กินต้มข่าไก่เป็นน้ำชาเลยอะ
หน่อย
อ้าวไม่ได้เหรอ
ยกซดยกซดเลยอะ
มันก็อร่อย
ไม่ได้หรอ
เฮ้ย ไม่เป็นไรค่อยเบียร์จั่วได้
ฮัลโหล
ใช่
พลอยไปไหนละ หน้าบ้าน6 องศา7 องศาเลยเหรอ
เปิดไฟครับเปิดไฟแล้ว ล็อกเกอร์ใต้ดินแอบได้ ข้างนอกเห็นหมาตกเหรอ
ไม่ตกนะ
เออ เอาไว้ไอ้แกงบ้านเย็น
17 13
แกงบ้านเย็น เฮ้ยไม่ใช่แกงบ้านเย็นว่ะผีอยู่ใต้ดิน เอออยู่ใต้ดิน 0.9 0.3 โอ้โห มี crucifix ให้ทำปะคงไม่มีนะ ไม่มี ห้องใต้ดินมันโคตรกว้าง
Freezing
โอเค freezing
มีสองฝั่งเลยเหรอเราต้องตั้งกล้อง
ใช่
ใช่
สองอันใช่ไหมเนี่ย
มีสองฝั่งเลย
พอมาแล้วกล้อง อ้าว
ก็พาไปด้วยเขาจะไปวางตรงแถวๆโซฟา
ทำไมกระพริบไฟข้างบนอ่ะ
อืม
ยังไม่มีใครวางหนังสือนะ
Are you here?
ฮะ เขากำลังหยิบไป
Fingerprint ครับ
โอเคครบ
Freezing fingerprint ถ้ามี ghost orb ก็เป็น mimic แหละ
โอ้ดูยากมากอ่ะมันมี shelf บังเยอะอ่ะ
ใช่
โอเค
เบียร์เอากล้องที่ห้องที่แกวางห้องรับแขกอะไปวาง เข้าหา DOTS อะให้เห็น DOTS อะ ต้องใช้กล้องสามตัวเลยนะเนี่ย
อันนี้พอต้องหา ghost orb แล้วป่ะใช่ไหม
ใช่
แล้วเป็นโหแล้วดูแต่ละมุม ghost orb แม่งโคตร
มุมมันดูยากมากเลยอ่ะ
เออนั่นน่ะดิ ผมเอากล้องไปช่วยหาดูอีกทีเลย
อืม
เออ มีแววจะเป็น demon ด้วยเปล่าวะเนี่ย มันดูไม่ค่อยทำเลยเลย
เกินไปเงียบเกินกว่าจะเป็น
เออ
demon ด้วย
เปิดประตูอย่าง เบียร์เปิดไฟอ่ะ
เปล่า
ผีเปิดดีกว่า เฮ้ยตัดคัทเอาท์
พี่ตู่เปล่า
เพราะถ้าเป็นพี่ตู่พลอยน่าเช็คง่ายเลยเพราะห้องมันกว้างเนี่ยมันน่าจะเดินไวในห้องตัวเองมากๆเลย
แต่ตั้งแต่อัปเดต patch ใหม่มา รู้สึกดูหง่อยๆนะ
เดี๋ยวไม่ใช่คนละตู้
อ๋อ
ผมส่องดูทั่วนะพลอยไม่น่ามี ghost orb นะ
อือฮึ
หรือเปล่าเก็บ DOTS ออกเลย
Fingerprint ยังอยู่เลย แต่ไม่ได้ถ่ายรูปไปนะลูกถ่าย fingerprint ก็ได้ กล้องอยู่ตรงนั้นแหละ
โอเค ติดวะอ๋อติด อืม ไม่น่ามีนะ
ทำไมมันเงียบจังวะ เทียน
แต่ถ้าเป็น demon ต้องล่าแล้วกางเขนต้องไหม
เทียนผ่าน
เออผมว่าเป็นทันตู่มากกว่าตัวนี้ หรือเปล่าวะมีตัวอะไรอีกตัวปะ
ดับเทียนทั้งสองอัน
มีกินด้วยนี่หว่า แต่ดับเทียนถี่อย่างนี้ก็ไม่คิดเป็นทันตู่ได้
รอยนิ้วมือมันอยู่นานหรือว่ามันจับตลอดวะ
จับค่อนข้างบ่อยครับ เดินผ่าน motion อยู่ เฟสเหลือคิงกับเปลทำพร้อมกันได้
เขาแกล้ง
แกล้งเบียร์
อืม หนูว่าไม่ใช่ demon นะ ถ้า demon คงเห็นต้องไหม้บ้างแล้วไม่ก็ล่า
ใช่
เพราะเปียก็สติ55แล้วนะ
เบียร์อันนั้นถ่ายแล้ว ผีโยนของวะเมื่อกี้
เงียบ
เออเงียบเงียบ
ทำไมเขาไม่เหยียบเกลือวะ
นั่นน่ะดิ อ่ะเหยียบแล้วเบียร์ส่องไฟให้หน่อย
เดี๋ยวหนูเล่นเกม
เท้าเล็กๆอีกแล้วอ่ะ
เป็นไอ้น้องอะดิ เบียร์ให้ไวเลย
น้องคลานขึ้นไปแล้วเร็วมาก
ทันตูด
เรารู้ว่าข้างหน้าช้าลงเปล่า ช้าง
โอเคฮันตู
ดูดิเป็นเต่าเลย
กิน
ไอสัตว์เอ้ยน้องกูถ่ายรูปมึงกูด้วยความตกใจแล้วถ่ายไม่ติดด้วยนะ เสียฟรีไปรูปหนึ่งเลย โอเคไปกลับบ้านไอตู่ โอเคปุ๊บช้าปั๊บเลย อ้าว
ทำไมลุงเรียกว่าไอ้ตู่วะอยากคายจัง ลุงลืมเติมไปคำนึงนะ
ไอเฮียตู่
โอเค
พอไม่ได้พูดนะ
มาผมก็พูดว่าผมได้ยินด้วยไงได้ยินด้วย ฉันได้ยินด้วย
พอแล้วนะ
อือหือ
อ่ะฮะ
แล้วถ้าเป็น mimic ที่ก๊อปพันตู่ทำไง
ไม่มีนะไม่งั้นโกดออกไม่ต้องซ่อนเนียนมากนะผมเดินทั่วชั้นแล้ว เฮ้ยมีจุดหนึ่งที่ไม่ได้ดูอะตรงบันไดอะ
อันตู่